สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้อยติม Channel นะคะ ทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะ เราจะมาหลังจากที่เราทำ Q and A ไปสองวันนะคะแล้ววันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q and A กันนะคะ ทุกคนก็ อ่ะ ไม่พูดมากมากความนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ทุกคนก็อยากให้เจนันพูดช้าๆชัดๆนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าตอนมาอยู่ครอบครัวเสี่ยเน็กครั้งแรกเป็นแบบไหนก็คือด้วยความส่วนตัวนั้นนันเป็นคนพูดเร็วนะคะ ก็ณที่นี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ฟังไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็นั้นก็จะพยายามพูดช้าๆนะคะ ทุกคนก็ด้วยความที่ว่านั้นเป็นคนชอบพูดเร็วแล้วถ้าเราพูดช้ามันจะ คิดไม่ออกอะทุกคนว่าเราจะต้องพูดอะไรนะคะ ทุกคนเออก็นั่นแหละก็นันจะพยายามพูดช้าๆนะคะ อ่าก็มาอยู่ครอบครัวเสี่ยเน็กครั้งแรกเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนแบบเหมือนที่นันหรือเจโบสาวนุ่นถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้เนาะแต่แต่ตอนที่ว่านันมาอยู่ตอนแรกๆอะ นันมาอยู่ช่วงมิถุนามั้งปลายมิถุนามั้งเพราะว่านันจำได้ว่านันแต่งงานยี่สิบเก้ามิถุนานะคะ เออนั่นแหละ ก็นันก็คือนันก็ไม่ได้ทำอะไรไงทุกคนส่วนมากนันก็จะอยู่แต่บ้านนะคะ เพราะว่าอ่าอยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวประมาณนี้นะคะ ส่วนไปนงไปนาก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขาหรอกค่ะ ทุกคนก็คือส่วนมากก็ได้อยู่บ้านนะคะเลี้ยงหลานเลี้ยงโยเกิร์ตเนาะเพราะเพราะว่าตอนนั้นโยเกิร์ตประมาณสามขวบสี่ขวบนี่แหละเออนั่นแหละก็เจโบก็จะไปนาไปช่วยพ่อช่วยแม่นะคะ ก็นันส่วนมากก็จะอยู่บ้านนะคะ ดูหลานเนาะอืมไปคำถามที่สองกันนะคะ อยากให้เจนันพูดถึงเรื่องนนท์ว่าเป็นยังไง บ้างอยู่ที่นี่เอาอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ พูดถึงเรื่องนนท์แล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรทุกคนน้องก็คือเป็นเหมือนที่ถ่ายในคลิปนั่นแหละ น้องก็จากที่คนที่ไม่เคยทำอะไรนะคะกับคนที่อายุแค่นี้แล้วก็มาทำงานหนักมาเจออะไรทำงานหนักหลายๆอย่างประมาณนี้ก็คือน้องทำได้แค่นี้ก็คือว่าดีอ่าดีมากแล้วนะคะ ก็คืออ่า ช่วยเป็นแรงกำลังใจให้น้องแล้วกันเนาะก็คือขนาดย่าย่านุนนะคะย่าคนที่อ่า เลี้ยงเขามาทุกคนนั่นแหละยังโทรมาถามเลยนะคะ ว่าเออเหนื่อยไหมหลานเหนื่อยไหมกลัวหลานจะเหนื่อยทำไมหลานทำได้เพราะว่าอยู่นั่นน้องไม่เคยทำไงทุกคนแล้วคือมาอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้ อะไรที่ไม่เคยทำก็คือทำได้คำทำได้หมดเลยค่ะ ก็คือวิ่งดินเนาะ ถ้ามีงานวิ่งก็คือน้องก็จะไปวิ่งดินนะคะ ก็คือถ้าไม่มีงานก็ช่วยพ่อขนวัวขนควายนะคะ เพราะว่าอาชีพ ครอบครัวเราก็คืออาชีพหลักก็คือขนวัวขนควายนั่นเองเนาะก็คือได้ได้ทุกอย่างมา อ่าทุกวันนี้มามีทุกวันนี้มาก็คือเพราะอาชีพนี้นะคะ ทุกคนก็ อ่าขนวัวขนควายเนาะก็คือช่วงนี้ทำโรงขุนควายน้องก็คือจะมาช่วยนะคะมาช่วยเทปูนช่วยจับนู่นจับนี่ช่างนะคะ ก็คือถือว่าไม่ได้ทำเป็นเหมือนช่างอ่าไม่ได้ทำได้มากมาย แต่ก็คือน้องก็อยู่ช่วยได้ทั้งวันนะคะ ก็คืออ่าดีมากแล้วเนาะเออนั่นแหละ ก็พี่คิดยังไงกับบ่าวนุ่นเป็นน้องเขยก็ภูมิใจนะคะ ที่มีน้องเขยขยันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำได้ทุกอย่างแล้วก็คือปีแรกอาจจะทำไม่ค่อยถนัดทำช้าหรือ ทำแบบไม่ค่อยรู้เรื่องประมาณว่าเออ ทำไม่ทำไม่ค่อยเป็นก็คือปีแรกเนาะปีแรกก็คือไม่มีใครทำเป็นหมดทุกอย่างนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ นะคะ ก็ค่อยเรียนรู้กันไปฝึกไปนะคะ ทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็เป็นเนาะค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็เสียงเบาไปหน่อยครับเจ๊เวลาเปิดคลิปโอเคค่ะ ก็จะพยายามพูดเสียงดังนะเนื่องจากนั้นใช้ iPhone ถ่ายนะคะ ทุกคนก็คือ iPhone ถ้าสมมติแบบเรายื่นมือเราไปอย่างเงี้ยเอออะไรเสียงมันก็จะเบาทันทีเนาะก็คืออยากได้ไมค์อยู่นะคะ แต่ยังไม่มีงบนะคะ ทุกคน อ่าโอเคนะคะ ก็ เจนันกับเสียเน็กพบรักกันที่ไหนบ้างใครปิ๊งใครก่อนนะคะ ก็ใครปิ๊งใครก่อนนันเจอกับพี่เน็กไม่รู้ว่าพี่เน็กอะเจอนันครั้งแรกตอนไหนไง ทุกคนก็คืออันนี้ต้องไปรอถามเสียเน็กนะเพราะว่าอ่าเสียเน็กก็คือตอนนั้นก็คือขับรถขนวัวขนควายแล้วก็คือผ่านหมู่บ้านนันตลอดแล้วนันก็ปั่นจักรยานไปเรียนนะคะตอนมหนึ่งมสองมสามเออมสามคือพ่อพ่อเริ่มไปส่งแล้วพ่อกับแม่เริ่มไปส่งหรือไม่ก็มสามคือตอนมสามนั้นคบกับพี่เน็กแล้วไงก็คือบางวันก็พ่อบ้างแม่บ้าง บางวันก็ไปกับเพื่อนบ้าง บางวันก็เสียนิกมารับบ้างมาส่งบ้างค่ะ ก็ประมาณแต่คือมหนึ่งมสองนั้นก็อยากปั่นจักรยานไปกับเพื่อนนะเพราะว่าโรงเรียนนั้น ใกล้บ้านนะคะ เป็นโรงเรียนในหมู่บ้านเนาะอืม นั่นแหละก็ถ้านันเจอเสียนิกตอนไหนนันเจออยู่หน้าโรงเรียนค่ะ เพราะว่า เออใช่ไหมวะ ใช่ไหมเออน่าจะเจออยู่หน้าโรงเรียนนะเพราะว่าคือช่วงนั้นนั้นอ่าเสียเน็กเขาเพิ่งอกหักไงทุกคนแล้วคือเพื่อนสนิทนันเนาะก็คือเพื่อนสนิทนันก็คือให้เบอร์กับเสียเน็กนะคะ ก็เพื่อนสนิทนันก็เป็นเหมือนกับเป็นญาติกันกับเสียเน็กเนาะ ก็ให้เบอร์นันกับเสียเน็กไปแล้วคือคือตอนเย็นนันก็กำลังจะเดินกลับบ้านกับเพื่อนสนิทนันอีกสองคนนะคะ ก็คือนันก็กำลังจะเดินกลับบ้านไงทุกคนแล้วก็คืออยู่อยู่ก็คือมีเบอร์หนึ่งอะโทรเข้ามาว่าเออนี่ใช่เบอร์น้องนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือนันก็เออนันด้วยความส่วนตัวที่ว่านันไม่รู้ไงว่าเป็นใครนะคะนันก็เลยวางสาย อืม วางสายนันก็โทรไปถามเพื่อนสนิทนั้นว่าเออได้ให้เบอร์กับใครหรือเปล่าแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเนี่ยก็ให้เบอร์เขากับพี่ชาย พี่ชายไปนะเห็นโทรมาไหมอะไรประมาณนี้ก็คือหลังจากนั้นก็คือเสียเนกก็จะรอสี่โมงก็จะมารอรับหน้าโรงเรียนนะคะ ทุกคนก็รอรับตอนเช้าก็บางวันถ้าว่างเขาก็จะขี่มอไซค์มารับที่บ้านบ้าง ที่หน้าปากทางบ้างแล้วแต่ประมาณนะแต่คือรับกลับบ้านอะบ่อยค่ะ ทุกคนบ่อยนะคะ ก็เจอกันหน้าหน้าโรงเรียนเนาะ ก็คำถามต่อไปนะคะ เอฟ ซี จากพัทลุงครับใช้อะไรหน้าขาวจังนันใช้ตัว ตัววิซีกับตัวไฮยานะคะ อยากให้เจนันทำคลิปกับน้องไอติม ได้นะทุกคนแต่ทำคลิปอะไรอ่ะ <laughs> อ่าให้พี่ๆคิดคอนเทนต์มาแล้วกันนะคะ ว่าอยากให้นันทำคลิปกับเจไอติมเป็นคลิปอะไรเนาะเดี๋ยวก็จะมาทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะคะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆอ่า เอฟ ซี น้องไอติมนะคะ แล้วก็ อ่าติดตามเราทุกคลิปเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ อยากให้รู้ตอนเสเนกจีบใหม่ๆครับ อยากรู้ว่าตอนเสเนกจีบใหม่ๆจนได้แต่งงานกัน ก็คือเหมือนที่นางพูดได้แหละ ก็คือหลังจากนั้นเราก็คุยกันมาเรื่อยๆคุยกัน แล้วก็อ่าเสเนกไปกินข้าวที่บ้านนั้นบ้างเนาะ ก็คือตอนเย็นก็เออมีช่วงใกล้จะแต่งนี่แหละ ก็คือไปกินข้าวที่ที่บ้านนั้นบ่อยนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ไปกินข้าวแล้วหลังจากนั้นนางเรียนจบมสามมาทุกคนก็คือนางเรียนจบมสามนะคะ แล้วเสเนกก็คือเอาช่อดอกไม้ทุกคนช่อดอกไม้สดกุหลาบสดอะใหญ่ๆแบบใหญ่มากนะคะ เอามาให้ในโรงเรียนเนาะ เป็นวันรักวันลาโรงเรียนเนาะ ก็จะจัดงานนะคะ แล้วเขาก็ถามว่านันอยากได้อะไร เพราะอนันต์เป็นคนชอบดอกกุหลาบนะคะ อนันต์เป็นคนชอบดอกกุหลาบสีแดง แล้วเขาก็ถามว่าจะเอาปลอมหรือเอาสด เพราะว่าอนันต์ก็เลยบอกว่าเอาสด แล้วแบบมันใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก มีแบบเพื่อนๆนั้นก็พากันแบบแบบ มันกลับยังไงแบบ ฮะ ตอบคำถามดู ก็ตอนนั้นนะคะ ก็พี่เนกก็เลยให้พี่กิ๊กนะคะ ที่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ เอามาให้นันในโรงเรียนนะคะ ดอกกุหลาบช่อใหญ่มากเลย ก็หลังจากนั้นนั้นก็ไปเรียนอยู่ที่เมืองนะคะ ก็เซเนกก็ไปหาอาทิตย์ละสามวันนะคะ ส่วนมากเซเนกจะไปหาวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์หลับนันกลับบ้านนะคะ
กวน กวน โจะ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 ตื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อไอติมชอบใจเอ็งดูสิ
<laughs> มาทำไม นั่นแหละเนาะ
อานนท์ซื้อขนมให้กินอ่ะดูหน้ามันสิ
มากวนอีกแล้ว
ไปไป
โอ้ยจบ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 มาละ
กินมาไปกันนู่น กินมา มา เดินไป
<laughs> ไปแล้ว คนเลี้ยงหลาน
เขียวนะ เขียวเขียว ไอ้ไอ้นุ่นจับอ่ะกินนะ
อยากให้ เจนันคิดยังไงกับที่มีเจโบเป็นพี่สะใภ้นะคะ
ไป อ่ะเยี่ยม
ก็ไม่คิดยังไง อยากคิดก็
นะ
เจโบก็เป็นคนขยันนะคะทำได้ทุกอย่างก็
เยี่ยม เยี่ยม
อ่า เนาะ เป็นคนขยันทำได้ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เออ นะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ
เอ๊ะทำไมตรงนี้มัน
มันมดเบส บ้านเจนันราคาเท่าไหร่คะ บ้านนันราคาเก้าแสนนะคะ เก้าแสนเนาะ ไม่ถึงล้านนะคะ ก็เก้าแสนนี้ไม่รวมกับเฟอร์นิเจอร์ ไม่รวมกับที่เราซื้อของมาไว้ในบ้านเนาะค่ะ
ออกกวน
แอบเผาเรื่องสาวนุ่นว่างกขนาดไหน
ออกกวนแล้วกินออกกวนแล้ว
สาวนุ่นงกขนาดไหนนะคะ ก็คือจะบอกว่าน้องไม่ได้งกนะคะ ทุกคน คือตอนแรกๆอ่ะ
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
<laughs> ตอนแรกๆอ่ะ เออ เราแบบหาเงินได้ใช่ไหม เราก็ต้องแบบอะไรที่เราไม่มี เราก็อยากมีนะคะ เราก็เฮ้ย ก็เลื่อนน้องหน่อย ก็ไม่ได้งกเนาะเออเหมือนกับเรามีเป้าหมายในชีวิตนะทุกคนว่าเราอยากได้อะไรนะคะเราก็คือเก็บเก็บเก็บเนาะนั่นแหละเขาก็ไม่ได้เรียกว่างกนะคะ
เดี๋ยวมา
ทุกคนเหมือนนั้นถ้านั้นมีเป้าหมาย
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
งานบวช
ทำบอกใคร
ที่เขาบอกไง ที่ห้าที่หกอ่ะ
ไม่รู้
อะไรนะคะตอนนี้คนเลี้ยงลูกไปแล้วนะคะมาก่อกวนเราอีกแล้ว เจนันเจอเสียเนกได้ยังไงเจนันเจอเสียเนกได้ยังไงนะคะก็ นันเจอเสียเนกได้ยังไง พี่เนกมารอนันหน้าโรงเรียนนะคะตอนจีบกันใหม่ๆมารอรับนันหน้าโรงเรียนนะคะ เนาะก็ประมาณนั้นนะคะ จะให้ลูกสาวทำอาชีพเหมือนพ่อไหมก็อันนี้แล้วแต่ลูกสาวนะคะแล้วแต่ลูกสาวนะคะนั้นก็ ว่าโตไปเขาอยากเป็นอะไรนะคะนั้นก็สนับสนุนเขาทุกอย่างนะคะไม่บังคับนะคะว่าเขาจะต้องทำนู่นทำนี่นะสอบได้ที่หนึ่งทุกปีนะคะก็ไม่บังคับเนาะก็ถ้าเขาอยาก อ่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนาะก็คือจะตามใจนะคะไม่บังคับนะว่าต้องทำอาชีพเหมือนพ่อนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ
นี่ดูค่ะนุ่น มามาไปหมดแล้วแม่ไปซื้อให้กินแล้วโม
อ้อย
มาลูกไปซื้อมามา
มามา
ลูกร้องกินนมแล้ว
อยากมีลูกกี่คนอยากมีคนเดียวค่ะ เพราะขี้เกียจเลี้ยงเป็นคนขี้เกียจเลี้ยงลูกนะคะก็คิดว่าจะมีคนเดียวนะคะ
มามาขี่รถขี่รถเดี๋ยวมาขี่รถ
ก็เซียเน็กอยากมีอยู่สองคนนะคะแต่ว่านั้นไม่เอาเนาะ อ๋อนั่งตรงนี้เอานั่งตรงนี้ เอาโอเค bye bye ก่อนจบคลิปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมด้วยนะคะ